เข้าปะทะตรงนี้
ก็กลับวันนี้ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมครับซีโนวใน
ระวัง
Blitz Mode Part ที่สามอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า เอออามาดอนอ่ะโหมดเนี้ยโหมดมันเกรียนนี่วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดโหมดเกรียนกันกับอามาดอนนะครับ จะมาดูว่า มันจะเกรียนมันจะเทพแค่ไหน เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ว่า นะ แรกว่าจะไม่อัดนะ แต่ตานี้แม่งมันไม่แบนอามาดอนเลย ก็ไหนๆก็มาแล้ว จัดสักหน่อย อ้าวพี่น้องครับเราโดนแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ไม่หล่อเลย อ้าวอ้าวแบบนี้นี่ครับสังเกตนะครับ
นกเด้งสองดอก
นี่ครับเก็บไปหนึ่งละ เฮ้ยเราต้องหวาดนำ โอ้ยเจยเจย นี่พี่ไนท์เหรอ นี่เก็บไปสองครับ นี่นี่เก็บสาม นี่ไงบอกแล้ว ถึงกับเริ่มเกมใหม่เลย เอาบาดอนเปิดโหมดเกลียนนะครับแมตช์นี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เอาแล้ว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  เอ้ย ผมว่าเกมนี้น่าจะไม่เกินสิบนาทีเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Touchdown! Double tap! You know me? Three men down! I repeat, three men down!
อ่ะนาทีหนึ่งฟังมาสองพันสองละ มาอย่างนี้
โอ้แม่เจ้า I'm the real one. I want more. I want more.
อ่ะเอาเข้าไปครับ
Perfecto! Structure is an attack!
แม่งมันเกรียนจริงๆหมดนี้ถ้าใครไม่แบนถ้าใครมาเจอแบบเออถ้าเป็นผมอีกฝั่งแล้วมาเจอบาดอนแบบนี้นะแม่งร้องไห้จริงๆ อะไรในเกียร์ทีวะเนี่ยไม่ถึงสองนาทีครับได้ไอ ไอไอคอนเหรอใช่ไหมเออ เออ Icon of the Goddess มันคือกระจกนะ บางคนก็เรียกไข่มงไข่มุกก็ว่ากันไป เอาเข้ามา หมัดจะมวยอะไรก็เข้ามา เอ้ย โหไม่รอเลย
Homicidal! Fabulous! Fabulous!
เอามาโดนเปิดโหมดเรียนมาแล้ว
Three-way! Viva! Unicorn Stampede!
ให้พี่ได้เดินสะดวกมั้งฮะ เฮ้ยสเกลสเกลสเกลยังไม่รู้ตัวสเกลสเกลอ้าวโดน โดนขโมย ขโมยฉากโหดไปได้ยังไง ไหนฮาวบอกเริ่มเกมใหม่แล้วพี่น้องไม่เอาแล้วครับพี่น้อง อะไรจะขนาดนี้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ไอ้ฮาวยังไม่เตียบพี่น้องครับ ดูคีปตายนี่ผมฆ่าคีปดังนั้นนี่เนี่ย อ๋อแม็กมัดก็มา อ๋อตันอีกดิ
It's a three-way!
อ่ะไอ้นกอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ใครทำนกตาย ยังไม่ได้ว่ารองเท้ารองเท้า สามสิบสองต่อหนึ่ง โถเอ้ย เอานกมาแจกแล้วนี่บอกไม่รู้จะเล่นแล้วแหละเอานกมาแจกนะ โหนี่ก็รอร้านอย่างเดียวเลย
ฟเด้งสองดอก
รีบจบแล้วกัน คลิปจะได้ไม่ยาว ผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ย กด skill รัวคีย์บอร์ดจะพังเลยเนี่ย อ้าวแม็กมัดมีเหลืองบอกเหรอมีเหลืองบอกเอามา เอามีเหลือง เอามีเหลืองไงอ่ะ มีเหลืองก้า มาครับปีโน่ ไม่เอาไม่เริ่ม
ระวัง
เฮ้ยเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างแถวนี้ อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตีไหม เฮ้ยอันตีไหม โอ้ยอันตีไหมอันตีไหม โอ้ยมือเหลือง เอามีเหลืองแล้วตอนนี้ โอ้ยมีเหลืองแล้วโดนย้ำครับตอนนี้ โดนย้ำอยู่ในป้อมครับรีบออกมาดีกว่า ทั้งอินทั้งอันนาย โอ้โหสเกลบอกไม่เล่นแล้วออกดีกว่า โอ้ยขอเข้าไปหน่อย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ขอเข้าไปหน่อยกับปีน้อง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
รองเท้าผม
Big Bear. A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
อันตีเข้ามาครับปีโน่ครับ เอาเอาเข้าไปมามา
Three men down! I repeat, three men down!
เอามา
I want more! I want more!
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration?
อุ้ยจะตาย ในการโจมตีแล้วกัน เจ็ดนาทีนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower has been destroyed.
ไม่ผมเป็นไอตัวก๊อปปี้ผมจะก๊อปปี้ตัวนี่แหละตัวผมอะ ไอ้อามาดอนเนี่ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
ฉันเดินผ่านสลัดสะบัดสะบัด สลัดอย่างเดียวตอนนี้ครับ เออเออเอ้ยโดนก๊อปปี้โดนก๊อปปี้หนีก่อนหนีก่อน เอ้ยอยากให้มันลองก๊อปเหมือนกันเอ้ยมันก๊อปอะไรนี่หว่า ดูโซซีครับโซซีโดนสลัดครับโซซีบอก โอ้โหนี่มันก็สลัดได้เหมือนกันนี่หว่า ดูความถึกของผมไปก่อนความถึกของร่างก๊อป นี่ร่างก๊อปปะเนี่ย
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration?
โอ้ยก็จบกันไปนะครับกับ part ที่สี่ของเราอาบัดดอนเปิดโหมดเกรียนนะครับ หวังว่าท่านใดที่เจออาบัดดอนในมิด Blitz Mode รอบต่อไปก็ควรสมควรที่จะแบนนะครับเพราะว่า มันเกรียนแบบนี้นะครับ ใช้เกรียนธรรมดาเกรียนแตก ยังไงก็ ท่านใดที่ถูกใจก็ฝากกด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับหรือว่ามี ติชมอะไรก็ ฝากไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อผมจะได้นำไปพัฒนาต่อไป ตอนนี้กำลังทำ title อยู่นะครับตอนนี้เริ่มกำลังหัดทำ title ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลย ไว้เป็น part ที่ห้าแล้วกันผมจะลองทำเป็น title ขึ้น ตรงอ่า หน้าวิดีโอแล้วกันครับยังไงก็ แผ่นนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกัน part part ที่ห้าแล้วกัน สวัสดีครับ